สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันใหม่ เช้าที่สดใส นานแล้วที่ไม่ได้เห็นภาพแบบนี้ ที่ชายเลิฟจะนอนตื่นสาย โดนแล้วก็บ่ได้เห็นแบบนี้ นานมาก โทยาวๆนอนขดจ่อง ขายาวๆจะสิขดไว้ไสล่ะเลิฟเอ้ย อย่าเสียงดัง ขยับโต๊ะจั่งได้ดังแต่พ่อใหญ่กิ๊ก นอนม่วนแต่ว่า ท่าเหยียดขี้คร้านอีก แสดงว่าตื่นแล้วแต่ไม่ลุก อย่าไปใกล้เขา มารวยเอ้ย เอ้ย เขาสิตื่นนั่นน่ะ ขายาวๆ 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 แสดงว่าตื่นแล้วแต่บ่อยากลุกแม่นบ่เลิฟ ตื่นแล้วแต่ไม่อยากลุก เอาดอกหญ้าไปไสนั่น น้อยเดียวก็เอาเนาะหมู่เจ้า น้อยเดียวก็เอา ให้ได้แล่นผ่าน โอ้ย เขาเอิ้นว่าสันหลังยาวอีหลีตั๊วเนาะ ยาวขาดหลาดเลยสันหลังนี่ เอา สินอนต่อหรือสิลุก สินอนต่อหรือสิลุก เอา หนึ่ง สอง สาม สิลุกหรือสินอน มันแจ้งแล้ว ตั้ม บ่ลุกเสย นอนก่อนแม่ นอนก่อน นอนต่อเสยหยังวะ หาหยัง ซาวเอามาหยัง พ่อใหญ่เกก เจ้าว่าซาวมาหยัง เจ้าว่าซาวมาหยังนั่น เออ ขายาวๆ เออ สั่นแต่สิลุกได้ เออ เซ่ออยู่ เซ่อขี้ขาอยู่ เออ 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 โอ้ย เสาของข้าไม่หายครับ เสาไม่หายครับ นอนกอดเสาทั้งคืน ย้านเสาหาย สิสูงส่ำเสาแล้วเด้ เสาไม้แกลลอนนี่ ตื่นแน่ ใส่เบิ่งหน้าคนนอนตื่นใหม่เบิ่ง ใส่เบิ่งหน้าคนนอนตื่นใหม่เบิ่ง ฮะ มันตื่นดีไป อิหยังคือมนโอกโลกแท้ นอนเกลี่ยขี้ดินมนโอกโลก เออ โชว์ครับ โชว์ครับ อิหยังจังซั่น ว้าย ทักทายแม่แต่เช้าแท้
ครับ
เอา ได้ยินเสียงพ่อ ปั๊บ ได้ยินเสียงพ่อใส่ตู้คืน ผมหยอกซื่อๆ ผมบอกว่าอรุณสวัสดิ์ครับคุณแม่ มายืนจ่มอะไร ครับ สวัสดีครับ อิหยังเลย เลิฟสิซอยพ่อติ อัน ทางนี้ก็อิหยังนี่ จักเพิ่นเอิ้นหยังกัน พ่อกับลูก เออว่ามาเพาะเดี๋ยวผมสิเก็บเองเพาะ เดี๋ยวผมสิเก็บเอง บายหัวพอเสย
อย่ามาเล่นหัวกันครับ
อย่ามาเล่นหัวกันเถอะ
เอ๊ะ เพราะมึง เพราะมัน เอ้ยนี่นะ เป็นแมงวัน
เอาไปถิ่มก็เป็นหยังกับหัวมันหนัก
บ่หลายดอก
เอ๊ะ
เที่ยวเดียวเนาะ10 ล้อเนาะ
แล้วรถกระยางแตกบ่หูเรื่องหูล่าอัดเน้นหลายอ่ะ
เพราะ
เออคิดอยากเฮ็ดก็เฮ็ด
เพราะดีลูกเพราะแล้ว
เขากินหยังก็ว่า บ่ทันฮอดมือ ก็ได้กินอยู่คุมื้ออยู่
นะ
บ่ วันอังคารกับวันพุธอันศุกร์จังสิจัดบุฟเฟ่
เพราะแล้ว
บุฟเฟ่จันทร์กับอันโอ้อังคารกับวันศุกร์เนาะ
เออก่อนเออ
เออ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 อา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สายตูดพ่อ
เออ
สายไป ดี
เออ ท้องนั้นเป็นตะแลนหลอดดีแท้ สำหรับครอบครัวชายเลิฟก็จะออนไลน์ผลไม้ทุกวันอังคารกับวันอันศุกร์เด้อค่ะ FC อย่าลืมเข้ามาแวะมาสนับสนุนผลไม้หวานๆชายเลิฟแน่
เพราะ
น่าเว้าบ่เชื่ออีก
แม่บ่ได้ปล่อยเด็ก
เออ
พอกันเด้อ
ช่วงประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสองถึงบ่ายสามโอ้ยพ่อใหญ่เกกลูกชายเจ้าแหม่โอ้ยลูกชายข่อยบ่แม่นของเจ้า ลูกชายข่อยอันนั้นลูกสาวเจ้า ลูกชายข่อยคือหูคว่ำแท้
นอนลง
เอ้าเอ้าเหยื่อหยังเหยื่อหยังไปเอาเหย้าก็คือจังสิอยากแห้งแท้ เอาเอา โอ้ย เอ้ย อันนี้อีหยังล่ะแม่เขาก็ได้เอา
เอานอนลง
เอาอีหยังแม่เขานี่
แม่โอ้โหเฮ็ดตัวนอนลงนี่ดิ
เอา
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 นอนเอา
โอ้ย ว่าลูกได้ไผ ว่าลูกได้ไผ
แม่
ได้แม่
หมูตอนหมูตอน
เฮ้ยหมูตอน <laughs> พอเลี้ยงลูกจังได๋ยาวขาดลาด ฮะ
อู้แตก
เอาบ่เชื่ออีก เลี้ยงลูกยาวขาดลาดผัดเบิ่งโตเจ้าของนั่นซ้ำหมู
นอนดีๆลูกนั่นนอนดี
เบิ่งโตเจ้าของนี่ซ้ำหมู ฮะ โตเจ้าของซ้ำหมู แม่นเด็กน้อยได้พิมพ์ลูกหนึ่งละไดลูกสองกำลังตามมาเนาะ เฮ้ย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 เลิฟ ฮะฮะ เขาบอกแม่เขาว่าลูกแม่ลูกลูกลูกเขาบอก พุ่น เลี้ยงลูกจังได้ ซ้ำเขียดอีจิกเนาะ เขียดตะปาด <laughs> พัดแม่ซ้ำหมู ลูกซ้ำเขียดตะปาดเพราะยังจีกว่า อันแม่พิมพ์ว่าอย่าเว้าเดี๋ยวมาว่าลูกหนูเด้อ หนูเลี้ยงดีที่สุดแล้วมันกินบ่อ้วนเอง กินจนจ่อย แม่แม่ FC นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีจ้าลูกเด้อ พิมพ์สวย
ลูกสาวเจ้า
สวยก่อนพิมพ์
สวยๆกัน
ลุงหมด จ้าสวยลุงหมด ลุง ลุงหมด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 ลุงหมด
นี่ลูกเพิ่นบอกง่ายง่าย
อ๋อ ใส่ เจ้าบอกนะ
ลูกข่อยเว้าง่ายง่ายทีสวัสดีในลูก <laughs> บ่อยากจะพากนี่กี่เอ้ย
คำเขาเสมอ
คำเสาเฮ็ดหยังคำเสาเฮ็ดหยังบ่เอวยาว มันบ่ทันสวงเลยนั่น ตื่นบ่ทันดีเลยนั่น กำลังเสือขี้ตาอยู่
พอแล้วครับ รอแล้ว โอเค
เจอกันทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับแม่ๆ ช่วงบ่าย2 โมงหลังจากรับน้องเกื้อมาแล้ว2 โมงกว่าๆนะคะ ถึงบ่าย 3เจอกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ